สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ผู้พิชิตเมีย ตอนที่3ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิกรกลืนน้ำลายเอือก มากไปละเจ๊ เตียงผ้าใบ เตียงละ40 บาทเท่านั้น หมอนใบละ20ผ้าห่มผืนละ60มุ้งที่หน้าวัดสามปลื้ม ขนาดนอนคนเดียว หลังละ20 บาท เครื่องนอนเรา5 คนชุดละ150 บาทเป็นอย่างมาก เจ๊หนอมค้อนขวาบ แหม คุณนิกรเนี่ย กระดูกเหลือเกิน งั้นคุณไปซื้อเองก็แล้วกัน นิกรหัวเราะ <laughs> นั่นนะสิ ฉันก็ว่าอย่างนั้น ฉันกะดูทั้งเครื่องนอนและเครื่องครัว ไม่น่าจะเกิน 2,500 บาท พูดจบก็หันมาทางเพื่อนเกลอของเขา กันไปซื้อให้ดีกว่า ในยามเนี่ย เราจะต้องประหยัดเงินทุกวิถีทาง มา เอาเงินมาให้กันคนละ600 บาท ไอ้แฮวไม่ต้องออก พลกับกิมหงวนและด็อกเตอร์ดิเรก ต่างก็ล้วงกระเป๋า แล้วหยิบเงินออกมาส่งให้นิกรคนละ600 บาท ไปเว้ยไอ้แฮว นิกรกล่าวกับเจ้าแฮว ไปประตูน้ำกับกัน ช่วยกันซื้อเครื่องเรือนและเครื่องครัวให้เสร็จในวันนี้ ครั้นแล้ว นิกรกับเจ้าแฮวต่างก็พากันเดินลงบันไดไป เจ๊หนอมมองดูอย่างเดือดดาลที่นิกรขัดลาภหล่อน10 วันผ่านพ้นไปแล้ว คณะพักสีสหายของเราได้มีความเป็นอยู่อย่างคนจนๆ ในตอนแรกทุกคนอึดอัดใจมาก เพราะไม่ได้รับความสะดวกสบายเหมือนกับอยู่บ้านพัชราภรณ์ การกินการอยู่แร้นแค้น เนื่องจากต้องประหยัดเงิน แต่แล้วในที่สุด พลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรกก็เคยชินกับความลำบาก ทุกคนต่างสุขสบายไปตามกันที่มีชีวิตอย่างง่ายๆเช่นนี้ เมื่อเงินทองหมดลงไปทุกวัน คณะพักสี่สหายก็ตัดสินใจค้าขาย ทุกคนยอมสละสร้อยคอ นาฬิกาข้อมือ และปากกาปลอกทอง ให้เจ้าแห้วนำไปจำนำเพื่อเอาเงินมาทำทุนค้าขาย ตอนเช้าวันนั้นเอง พ่อค้าไทยทั้ง4คนก็เริ่มประกอบอาชีพ โดยอาศัยบริเวณที่ว่างหน้าบ้านเป็นที่ค้าขาย พลพัชราภรณ์ขายกาแฟและน้ำอัดลม จัดร้านแบบร้านกาแฟกลางแจ้ง นิกรขายถั่วต่างๆ เขาแต่งกายตามแบบชาวภารตะชั้นต่ำ นุ่งผ้าขาวโจงกระเบน สวมเสื้อสีขาว ใบหน้าของเขามีหนวดเคราปลอม ลักษณะท่าทางถ้าหากมองดูเผินๆ ก็จะเหมือนกับแขกคนหนึ่ง ส่วนอาเซียกิมหงวนขายก๋วยเตี๋ยวต้ม มีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่และบะหมี่ ตั้งหาบอยู่ระหว่างร้านกาแฟและร้านขายถั่วของนิกร ดร.ดิเรกขายข้าวแกงแบบไทย ซึ่งมีแกงหลายชนิดใส่หม้อ ตั้งไว้บนร้านแผงลอย ด้านหลังของสี่สหายจะมีโต๊ะเก้าอี้อยู่ 3-4 โต๊ะ เจ้าแฮวทำหน้าที่เป็นคนเสิร์ฟและรับใช้ทั่วไป พ่อค้าบรรดาศักดิ์ทั้งสี่คนเริ่มต้นทำการค้าในตอนเช้าวันเสาร์ ซึ่งแน่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องขลุกขลักเป็นธรรมดา พวกเด็กๆ 3-4 คนยืนจับกลุ่มมองดูสี่สหายอย่างแปลกใจ ในขณะที่พลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรกกำลังวุ่นวายจัดร้านและหาบของตนให้เรียบร้อย เด็กชายรุ่นหนุ่มท่าทางแก่นแก้วคนหนึ่งกล่าวกับเพื่อนของเขาว่า หน้าตาไม่น่าจะมาขายของอย่างนี้เลยว่ะ กันว่าควรจะเป็นนักแซงหรือจิกกะโลมากกว่า อีกคนหนึ่งเห็นพ้องด้วย นั่นสิ ดูมันกรีดกรายนักนี่ว่า เฮ้ย พวกเรา ลองช่วยกันสังเกตแขกขายถั่วคนนี้หน่อยเถอะวะ ข้าสงสัยว่าเป็นแขกปลอมว่ะ นิกรแหกปากร้องขึ้นทันที ถั่วมาละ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 มันถั่วครับอินี่กินเมียอิ่มผัวนะนายจ๋ากินผัวอิ่มเมียครับ เด็กหนุ่มทั้งห้าคนต่างก็หัวเราะขึ้นอย่างครื้นเครง แล้วพากันเข้าไปหาแขกปลอม ต่างหยุดยืนห้อมล้อมหน้าร้านถั่ว ซึ่งเป็นร้านแผงลอย สูงแค่หน้าอก มีถั่วชนิดต่างๆอยู่ในกระจาด มีกระปุกใส่เกลือ ใส่พริก และกระดาษสำหรับห่อพร้อม เจ้าหนูน้อยในวัยรุ่นที่สงสัยว่านิกรเป็นแขกปลอม ได้กล่าวถามนิกรว่า บัง ถามจริงเหอะ บังอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้ว นิกรนิ่งคิด อินี่จานอินเดียมา10 ปีนะนาย เจ้าหนูน้อยหัวเราะ บัง อายุเท่าไหร่200 ปีพอดีครับ พรรคพวกของเจ้าหนูน้อยหัวเราะครืน เจ้าหนูร่างผอมกระรองกล่าวขึ้นว่า ถามจริงๆนะบัง บังอะอายุเท่าไหร่200 ปีอะเป็นไปไม่ได้หรอก นิกรชักฉิว ทำอะไรเป็นไปไม่ได้ อายุพ่อแม่กับตัวจานรวมกัน3 คน ปู่กับยายอีก2 คนนะนายจ๋า เจ้าหนูน้อยที่เป็นหัวโจกของเด็กเหล่านี้ มองดูนิกรอย่างขบขัน เมื่อแลเห็นเคราของนิกรข้างหนึ่งหลุดลงมาห้อยร่องแร่ง เฮ้ยเคราหลุดแล้วบัง ติดซะให้เรียบร้อย นิกรสะดุ้งโหยง รีบยกมือติดเคราทันที พวกเด็กๆต่างก็พากันหัวเราะอย่างขบขัน เจ้าเด็กคนหนึ่งพูดพลางหัวเราะพลาง <laughs> ซื้อถั่วบาทหนึ่งสิบัง นิกรตวาดแวด ไม่ขายว้ย พวกเด็กๆต่างกระเซานิกร แต่เมื่อเห็นนิกรพานจะเตะเอา ก็เลยล่าถอยไปหาด็อกเตอร์ดิเรก นายแพทย์หนุ่มแต่งกายหรูหราอีกตามเคย เขาสวมกางเกงขายาวปาล์มบีชสีเทา เชิ้ตแพรแขนยาวสีขาว ผูกไทหูกระต่าย และคาบกล้องยาเส้นอย่างภาคภูมิ ฮัลโหล อุดหนุนข้าวแกงบ้างสิน้องชาย ไทยทำไทยขายไทยอุดหนุนคนไทย ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร ชมได้ดูได้ แกงเผ็ดแกงไก่แกงปลาไหลแกงปลาดุก คนละจานเป็นไง น้องชาย เจ้าเด็กรุ่นหนุ่มคนหนึ่งชะโงกหน้ามองลงไปในหม้อแกงของด็อกเตอร์ดิเรก แล้วเอ็ดตะโรลั่น โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับคุณ แกงหม้อนี้แกงอะไรครับ นายแพทย์หนุ่มขมวดคิ้วย่น แกงปลาดุก นี่มันแกงจิ้งจกนี่ครับ พูดจบ เจ้าหนูน้อยก็เอื้อมมือลงไปในหม้อแกง หยิบจิ้งจกตัวหนึ่งออกมาชูอวด นายแพทย์หนุ่มทำคอย่นหลับตาปี เจ้าหนูน้อยโยนจิ้งจกทิ้งไป แล้วเขาก็หัวเราะงอหาย <laughs> แย่เว้ยข้าวแกงเจ้าเนี้ยใครอยากกินนะพวกเรา เอาจิ้งจกมาแกงเว้ย ดร.ดิเรกหันไปทางเจ้าแห้วซึ่งกำลังช่วยเสี่ยหงวนจัดหาบร้านก๋วยเตี๋ยว เขาร้องตะโกนเรียกเจ้าแห้วอย่างเดือดดาล มานี่ไอ้แห้ว เจ้าแห้วหันมามองดู แล้วเขาก็รีบเดินเข้ามาหานายแพทย์หนุ่ม รับประทานว่ายังไงขอรับคุณหมอ ดิเรกโกรธจนปากสั่น ฉันสั่งให้แกแกงปลาดุกทำไมถึงเสือกแกงจิ้งจก แล้วใครจะกินของแกเข้าไปได้ เจ้าแห้วทำหน้าตื่น นิ่งคิดสักครู่ก็ยิ้มอ่อนหวาน อ๋อ รับประทาน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ขอรับ ตอนที่ผมเอากระจาคนหม้อแกง รับประทานจิ้งจกสองตัวมันไล่กัดกันบนเพดานในห้องครัวขอรับ
แล้วยังไง
ดิเรกตวาด รับประทานตัวหนึ่งหล่นลงมาในหม้อแกงพอดีขอรับ รับประทานผมว่าจะตักเอาออกแต่ก็ลืมไป ดร.ดิเรกเม้มปากแน่น
ไปให้พ้นไอ้ระยำ ทำสกปรกอย่างเงี้ยใครเขาจะมาซื้อกินวะ นี่เคราะห์ดีนะที่เด็กๆพวกนี้แลเห็นจิ้งจกซะก่อนเลยช่วยหยิบทิ้งไป นี่ถ้าผู้หญิงมาซื้อกินพอแลเห็นจิ้งจกอยู่ในหม้อแกงคงร้องบ้านแตกแน่
เจ้าแห้วหัวเราะ <laughs> รับประทานความจริงจิ้งจกมีวิตามินดีกว่าปลาดุกซะอีกนะขอรับ
ไปให้พ้นอีเวน
เจ้าแห้วเดินกลับไปแล้วช่วยพลจัดร้านกาแฟ พวกเด็กๆกลุ่มนั้นก็เลยบุกเข้าไปหาเสี่ยหงวน อาเสี่ยแต่งกายเรียบร้อยแบบคนขายของ เขาสวมเสื้อกันเปื้อนแบบทันสมัย และมีกระป๋องบุหรี่การิกวางอยู่บนหาบก๋วยเตี๋ยว พร้อมด้วยไม้ขีดไฟ
กันว่าพ่อค้าคนนี้ไม่ใช่จีนว่ะ
เด็กหนุ่มร่างใหญ่พูดกับเพื่อนๆ
พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอะไรวะสูบบุหรี่กระป๋อง
กิมหงวนพูดขึ้นทันที ว่าเป็นจีนเนาะอาหนู ว่ามาอยู่เมืองไทยนานเลี้ยว เฮ้ กินก๋วยเตี๋ยวหน่อชามละ7 พวด1 บาทเท่านั้น ใส่ตับหมูไส้หมูขี้หมูพร้อม พวกเด็กๆต่างหัวเราะกันอย่างครื้นเครง แล้วพากันเดินเข้าไปยืนรวมกลุ่มหน้าร้านกาแฟของพล ทุกคนจ้องมองดูพลอย่างเลื่อมใส นายพัชราภรณ์ของเราแต่งกายอย่างปอนๆสวมกางเกงขาสั้นและเสื้อยืดเก่าๆสวมรองเท้ายางรถยนต์ พลกล่าวกับเด็กกลุ่มนี้อย่างนอบน้อม
ทานกาแฟเหรอครับคุณหนู อุดหนุนผมบ้างสิครับ
เจ้าหนูร่างใหญ่ลืมตาโพลง เขาวางท่าอย่างภูมิฐานแล้วกล่าวกับเพื่อนๆว่า
เอาเว้ย กันเลี้ยงกาแฟและน้ำอัดลมเต็มที่ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ วันนี้แหละที่พ่อค้าคนเนี้ยเรียกกันว่าคุณ ใครอยากกินอะไรเอา
ครั้นแล้วคณะพักเจ้าหนูน้อยก็พากันไปนั่งที่โต๊ะโต๊ะหนึ่ง ต่างสั่งกาแฟดำเย็นหรือน้ำอัดลมตามใจชอบ พลกับเจ้าแห้วบริการเต็มที่ ท่าทางของพลที่ชงกาแฟกระฉับกระเฉงเป็นอย่างดี กิมหงวนมองมาทางกลุ่มเด็กๆแล้วร้องขึ้นดังๆ
ก๋วยเตี๋ยว
นิกรร้องขึ้นบ้าง
ถั่วมันนะอินี่ใครไม่ซื้อแช่งไว้จุดจุด
พวกเด็กๆทำคอย่นไปตามกัน และในเวลาเดียวกันดร.ดิเรกก็ร้องขึ้นบ้าง
ข้าวแกงก็มีครับแกงจิ้งจกเอ้ยมีแกงปลาดุกครับ
พวกเด็กๆหัวเราะครืน ทันใดนั้นเองชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งรวม3 คน ได้พากันเดินผ่านมาทางร้านคณะพักสีสหาย แต่ละคนนุ่งกางเกงทรงจิ้งเหลน ลักษณะท่าทางบอกให้รู้ว่าเป็นอันธพาล ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่กว่าเพื่อนและสวมเสื้อยืดคาดแดงขาวคือจอมนักเลงในถิ่นนี้ เขามีนามว่าพุทธ ในย่านบางกะปิใครๆจะเรียกเขาว่าพี่พุทธ แม้กระทั่งคนแก่ที่จวนจะเข้าโลงเต็มทนก็เรียกเขาว่าพี่พุทธ เขาเป็นนักเลงที่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่ง แม้กระทั่งหมาดุๆแลเห็นเขาเข้าก็วิ่งหนีเขาเพราะความกลัว ในพุทธหรือพี่พุทธและสมุนร่วมใจทั้งสองคน เข้ามายืนเบื้องหน้าโต๊ะขายถั่วมันๆของนิกร นายจอมทะเลนยิ้มแห้งๆมันละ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 มันครับ พี่พุทธพยักหน้ากับนิกร
เอาถั่วอย่างนี้3 ห่อเว้ย
นิกรดีใจอย่างยิ่ง รีบตักถั่วใส่ถุงกระดาษเล็กๆรวม3 ถุงแล้วส่งให้พี่พุทธ จอมนักเลงแบ่งให้สมุนของเขาคนละถุง แล้วพากันเดินไปทางหาบก๋วยเตี๋ยวของเสี่ยงวน นิกรวิ่งตามไปทวงเงิน
เฮ้อินี่3 บาทงูนยังไม่ให้นะนายจ้า
พี่พุทธทำตาเขียวกับนิกร สมุนของเขาคนหนึ่งล้วงกระเป๋าหยิบมีดพับสปริงออกมาแล้วดีดใบมีดออก
เงินไม่มี มีแต่ไอเนี่ยเอาแม่ไอ้บัง
นิกรถอยหลังกรูด สมุนของพี่พุทธอีกคนหนึ่งหยิบมีดโกนออกมาจากกระเป๋าเสื้อเชิ้ตง้างมีดออกมาชูอวดนิกร
อยากได้เงินก็เข้ามาสิ
พี่พุทธพูดเสริมขึ้น
ไอ้บัง ข้าไม่เรียกเงินค่าคุ้มครองจากเองก็ดีแล้ว เองรู้จักข้าไหมวะ ข้านี่แหละคือพี่พุทธผู้กว้างขวางในถิ่นนี้
นิกรเอตโรลั่น
อินี่จานต้องลงทุนซื้อถั่วมาขายนะนายจ๋ากินฟรีทำอะไรนะ
สมุนของพี่พุทธถือมีดโกนเดินปรี่เข้ามา นิกรเลยถอยหลังกรูด เจ้าหมอนั่นขยับมีดโกนไปมาทำท่าเหมือนจะเฉือนลูกกระเดือกนิกร แขกปลอมรู้สึกหวาดเสียวมีดโกนก็เดินกลับไปที่ร้านของเขา พี่พุทธพาสมุนทั้งสองตรงไปนั่งที่โต๊ะว่างเบื้องหลังหาบก๋วยเตี๋ยว พรรคพวกเจ้าหนูน้อยพากันมองดูอย่างเกรงกลัวแล้วรีบลุกขึ้น จัดแจงชำระเงินค่าเครื่องดื่มให้พล รีบพากันไปจากที่นั้น
โว้ย มีอะไรกินบ้างเว้ยไอ้แปะ
พี่พุทธถามอาเซีย กิมหงวนมองดูผู้กว้างขวางอย่างไม่พอใจ มีหลายอย่างเฮีย ก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำเกี๊ยวก็มีเกี๊ยมอีบะหมี่มีทั้งนั้น
เออ ดีเว้ย งั้นเอาแห้งมาก่อนเว้ยก๋วยเตี๋ยวแห้ง3 ชาม
ชามละเท่าไหร่ กิมหงวนถาม สมุนของพุทธคนหนึ่งลุกขึ้นเดินเข้ามาหากิมหงวนในท่าคุกคาม แล้วหยิบหมูชิ้นหนึ่งใส่ปากเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ลือมาขายของที่เนี่ยก็ควรจะรู้จักพี่พุทธนักเลงโตซะก่อน รู้จักทางไลน์ นักเลงก็นักเลงว่าไม่เกี่ยวข้องด้วย อ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนเตะเจ็บตัวไปเท่านั้นเอง ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งมาให้3 ชามเดี๋ยวนี้ เอาชามละเท่าไหร่ ฟรีเว้ย พวกอ้วนไม่เคยกินอะไรเสียเงิน อาเสียคว้ามีดหมูขึ้นมาถือ ฟรีกันแหลกบังตอสิ นักเลงอ้วนไม่กลัว อ้วนกลัวแต่โปลิกเท่านั้น เจ้าหมอนั่นหันไปมองดูพุทธกับเพื่อนของมัน พุทธพาสมุนของเขาอีกคนนึงเดินเข้ามาที่หาบก๋วยเตี๋ยว
ไอ้แปะ
พี่พุทธคำราม
หรืออยากตายไหม
ไม่อยากเว้ย
ถ้าไม่อยากก็ทำก๋วยเตี๋ยวมาให้อัวกินดีๆ รู้จักคอตราควายไหม
พูดจบเจ้าพุทธก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบค้อตราควายออกมา อาเสียใจหายวาบร้องบอกตัวเองด้วยเสียงอันดังก๋วยเตี๋ยวแห้งทำพิเศษ3 ชามเว้ย เจ้าพุทธหัวเราะชอบใจแล้วเก็บค้อตราควายใส่กระเป๋ากางเกงไว้ตามเดิม ครั้นแล้วเจ้าพุทธก็แสดงความเป็นผู้กว้างขวางต่อไป พาสมุนทั้งสองเดินเข้ามาหยุดยืนหน้าร้านแผงลอยของด็อกเตอร์ดิเรก นายแพทย์หนุ่มยิ้มให้พี่พุธ
เชิญครับ ข้าวราดแกงครับ ราคาถูกแค่จานละบาทเดียว วันนี้นายห้างมาขายเองครับ
เจ้าพุธหัวเราะฮือฮือ
ท่าทางของแกน่าจะเป็นคอมประโดขายรถยนต์มากกว่า แต่งตัวออกโก้อย่างนี้ไม่น่ามาขายข้าวแกงเลย ทำยังไงได้ล่ะครับ โชควาสนาของคนเรานั้นมันไม่เหมือนกัน
เจ้าพุธมองดูหม้อแกงบนยกพื้น
มีแกงอะไรบ้างล่ะ หลายอย่างครับ แกงเนื้อแกงปลาดุกแล้วก็กะหรี่
เจ้าพุธแยกเขี้ยว
กะหรี่ไม่เอา เอาแกงเนื้อให้3 จาน จานละเท่าไหร่ครับ แล้วกัน
เจ้าพุธดุ
กินฟรีเว้ยไอ้น้องชาย คนอย่างกันไม่เคยกินอะไรเสียเงินเลย แกรู้ไหมว่า กันเป็นนักเลงใหญ่ที่นี่ มาขายของในถิ่นนี้ กันควรจะเรียกค่าคุ้มครองจากแกเป็นรายวัน แต่เห็นว่าอาชีพของแกมีรายได้เพียงเล็กน้อยก็ไม่อยากไถ
ดร.ดิเรกทำตาปริบๆ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย เชิญไปนั่งเถอะครับเดี๋ยวผมจะยกเอาไปให้
เจ้าพุธพยักหน้ากับพรรคพวก แล้วก็พากันไปทางร้านแผงลอยขายกาแฟและเครื่องดื่มของพลพัชราภรณ์
งอยพักพวก
เจ้าพุธกล่าวทักพลราวกับคุ้นเคยกันมานาน
แกก็ควรจะรู้จักพระภูมิเจ้าที่ไว้ซะก่อนสิ กันนี่แหละ พุทธเล็บเหล็ก
พลหัวเราะอย่างใจเย็น <laughs> ยินดีมากพี่พุธที่ได้รู้จักกับพี่ พวกเราสี่คนเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่นะ เจ้าพุธยืดหน้าอกขึ้นในท่าเบ่ง
ไม่เป็นไรไอ้น้องชาย ต่อไปนี้ ใครมาข่มเหงรังแก บอกกันนะ บ้านกันอยู่สุดซอยนี้ บ้านสองชั้นสีเขียว ใครๆก็รู้จัก
ขอบคุณมากครับพี่ครุฑ นายพุธทำคอย่นมองดูพลอย่างเคืองเคือง
พุทธโว้ยไม่ใช่ครุฑ อ้าว ขอโอเลี้ยงกินฟรีสัก3 แก้วสิเพื่อน
พลหัวเราะ <laughs> เสียใจมากพี่พุธ การค้าต้องลงทุน อย่าว่าแต่พี่พุธเลย ต่อให้พ่อหรือแม่ผมก็กินฟรีไม่ได้ แต่สำหรับพี่พุธผมจะลดให้ คิดค่าโอเลี้ยงเพียงแก้วละ50 สตางค์ ในฐานที่พี่พุธเป็นนักเลงใหญ่ในถิ่นนี้ เจ้าพุธห้ามสมุนของเขาคนหนึ่งซึ่งล้วงกระเป๋าหยิบมีดพกสปริงออกมาง้างออก แล้วเขาก็กล่าวกับพลว่า
คิดดูให้ดีน้องชาย ถ้าไม่ให้กันกินฟรี แกก็ตั้งร้านขายกาแฟที่นี่ไม่ได้
พลมองดูพรรคพวกของเขาแล้วตะโกนขึ้นดังๆ
เฮ้ย เตรียมพร้อมเว้ยพวกเรา
กิมหงวนคว้ามีดปังตอแล้ววิ่งเข้ามายืนข้างๆพล ในเวลาไล่ๆกันนิกรก็ถือไม้ตะพดอันเบ้อเริ่มวิ่งเข้ามา ส่วนด็อกเตอร์ดิเรกนั้นคว้ามีดโต้เป็นอาวุธ เจ้าแห้วคว้าไม้คานหาบก๋วยเตี๋ยวของอาเซีย เดินตามนายแพทย์หนุ่มเข้ามายืนรวมกลุ่มกับพลนิกรและเสี่ยหงวน เจ้าพุทธกับสมุนร่วมใจทั้งสองต่างถอยออกไปยืนตั้งมั่นในระยะห่างพอสมควร แล้วเจ้าพุทธก็กล่าวกับพลด้วยเสียงอันดัง
แกแน่นักหรือไอ้น้องชาย
พลพยักหน้า
ก็พอดู กันไม่เคยกลัวใครหรอกนะพี่พุทธ แกจะเป็นนักเลงใหญ่ขนาดไหน แกก็มีสองมือสองตีนเหมือนอย่างกัน
เจ้าพุทธหัวเราะกาก
<laughs> ถ้าอย่างนั้น ล่อกันด้วยหมัดรุ่นรุ่นตัวต่อตัวดีไหม
ก็ดีนะสิพุทธ กันจะได้มีโอกาสยืดเส้นยืดสายบ้าง เจ้าพุทธห้ามลูกน้องทั้งสองซึ่งทำท่ากระเฮี้ยนกระหือรือแล้วปรีเข้ามาหาพลในท่าทางนักเลงเต็มตัว พลปราดเข้าปะทะจอมอันธพาลทันที ทั้งสองชกต่อยตะลุมบอนกันกลางแปลง นิกรกับกิมหงวนต่างโยนอาวุธคู่มือทิ้ง อาเสี่ยกิมหงวนถอดแว่นตาขอบกระออกเก็บไว้ในกระเป๋า แล้วอาเสี่ยกับนิกรก็ตรงเข้าประจันบานกับสมุนของพุทธคนละคน มวยกลางแปลงระหว่าง3 ต่อ 3เป็นไปอย่างดุเดือด ดร.ดิเรกกับเจ้าแห้วต่างร้องตะโกนหนุนสามเกลอด้วยเสียงอันดัง กิมหงวนของเราสูงกว่าและยาวกว่าคู่ต่อสู้ ดังนั้นเท้าขวาของเสี่ยหงวนก็ส่งเจ้าหมอนั่นลงไปนอนแอ้งแม้งอยู่ข้างหาบก๋วยเตี๋ยว กิมหงวนเดินเข้ามายืนมองดูใกล้ๆแล้วก็หยิบชามก๋วยเตี๋ยวแห้งชามหนึ่งขึ้นมาถือไว้ ก้มตัวลง ยกชามโปะหน้าเจ้าหมอนั่นอย่างสมแค้น
นี่แน่อยากกินฟรีต้องอย่างนี้
พลกับเจ้าพุทธและนิกรกับสมุนของเจ้าพุทธอีกคนหนึ่งกำลังพันตูกันอย่างทรหด นิกรสู้พลางถอยพลาง แต่เมื่อเห็นท่าสู้ไม่ไหว ก็ออกลูกไม้แกล้งร้องขึ้นดังๆ
เฮ้ยโปลิสมา
เจ้านั่นตกใจแล้วก็หันหน้าไปมองดู เท่านั้นเองนิกรก็ปล่อยหมัดเด็ดเข้าอย่างจังถูกท้องเจ้าหมอนั่นทีหนึ่ง และกระแทกปลายคางได้อีกทีหนึ่ง สมุนของพี่พุทธผงะหงายล้มลงอย่างไม่เป็นท่า นิกรยกเท้าขวาขึ้นทำท่าจะกระทืบเจ้าหมอนั่น ด็อกเตอร์ดิเรกร้องตะโกนห้ามสุดเสียง
เฮ้ยอย่า
นิกรเงื้อเท้าค้างไว้ และในเวลาเดียวกันนี้เอง พลพัชราภรณ์ไอ้เสือรูปหล่อกำลังปะทะกับพี่พุทธอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างผลัดกันรับผลัดกันรุก ถ้อยทีถ้อยชกหน้ากัน จนปากคอปลิ้นไปตามกัน ครั้งหนึ่งเจ้าพุทธยกเท้าขวาเตะพลอย่างเต็มแรง พลยกแขนซ้ายขึ้นปิด พร้อมกับสืบเท้าเข้าไป และชกสวนด้วยหมัดตรงขวา กระแทกถูกปลายคางนักเลงใหญ่อย่างเหมาะเจาะ เสียงดังราวกับทุบกระบอกไม้ไผ่ผุผุเท่านี้เองนักเลงใหญ่ก็เซถลาร่อนออกไปเหมือนกับนกปีกหัก ล้มลงศีรษะฟาดพื้น นอนหงายเหยียดยาวสิ้นสติสมประดี นิกรวิ่งเข้ามาหาพลและจับมือขวาของพลชูขึ้นเหนือศีรษะ เขาร้องออกมาดังๆว่า เขียวชนะ ดร.ดิเรกกับเสี่ยงวนและเจ้าแห้วต่างหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน คณะพรรคสี่สหายได้ดำเนินการค้าต่อไปโดยสวัสดิภาพ เจ้าพุทธกับพรรคพวกถูกลบเหลี่ยมลูบคม ถึงกับต้องอพยพไปอยู่ถิ่นอื่น บรรดาชาวบ้านในซอยต่างพากันมาอุดหนุนสี่สหายของเรากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ก๋วยเตี๋ยวของกิมหงวนขายดีมากในตอนเที่ยง ข้าวแกงของดร.ดิเรกและเครื่องดื่มของพลก็ขายดีเช่นเดียวกัน ส่วนนิกรแย่กว่าเพื่อน ถั่วมันๆของเขาขายไม่ใคร่ได้ อย่างไรก็ตาม นิกรบอกกับเพื่อนเกลอของเขาว่า เขาพึงพอใจในอาชีพขายถั่วของเขาแล้ว ถึงแม้จะมีรายได้น้อย ก็ไม่เปลืองเครื่องแต่งตัว มีแค่ผ้าโจงกระเบนหนึ่งผืน และเสื้อแบบแขกตัวเดียวก็พอแล้ว ตอนสายวันหนึ่ง สี่สหายได้นั่งจับกลุ่มสนทนากันอยู่ที่โต๊ะโต๊ะหนึ่ง ใกล้ๆกับร้านเครื่องดื่มของพลพัชราภรณ์ เจ้าแห้วกำลังช่วยกิมหงวนล้างชามก๋วยเตี๋ยว เตรียมไว้ต้อนรับลูกค้าขาประจำในตอนใกล้เที่ยง บนโต๊ะนั้นมีวิสกี้ตราขาว1ขวด โซดา3ขวด ถ้วยแก้ว 3-4 ใบ และบุหรี่การิก1กระป๋อง พร้อมด้วยไม้ขีดไฟ อาเสี่ยกิมหงวนยกแก้วขึ้นดื่ม แล้วกล่าวกับเพื่อนของเขาว่า เราชนะเมียของเราแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรอีก การค้าของเราเป็นล่ำเป็นสันขึ้นแล้ว เราสามารถเลี้ยงตัวของเราได้ โดยไม่ต้องถอนเงินในธนาคารออกมาใช้แม้แต่บาทเดียว นิกรพูดโพล่งขึ้น
แต่ยังช้าอีก 2-3 วัน ทุนของเราก็คงจะหมดเกลี้ยง คราวนี้แหละได้อดตายกันบ้างแหละ เราขายของมา2 อาทิตย์แล้วขาดทุนทุกวัน
พลหัวเราะฮือฮือ
ทำไมจะไม่ขาดทุนล่ะ พวกคนจนหรือคนแก่มาซื้อเรา เราไม่เอาสตางค์เลย บางทียังแถมเงินให้ไปอีก พอเที่ยงพวกเด็กๆในตรอกนี้แห่กันมาซื้อข้าวแกงซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อถั่ว เราก็ให้กินฟรี
ดร.ดิเรกกล่าวขึ้นบ้าง
กันเห็นคนจนๆมากินข้าวแกงของกันแล้ว กันเอาเงินไม่ลงหรอกเพื่อน อดสงสารไม่ได้
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ